สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้แม่เอามาเฮ็ดเครื่องหมาย สัญลักษณ์สีแดงพี่น้อง เวลาจับจำนายมันจะได้บ่ต้องจับผิดตัวนะพี่น้องเนาะ เขาจะได้กกไข่ต่อเนาะ เพราะว่าถ้าเวลาเขาออก ออกไปจากไอ้การกกเขาก็จำบ่ได้เพราะว่าสีมันก็สิคือคล้ายๆกัน ก็ต้องเฮ็ดเครื่องหมายพี่น้อง เพราะว่ามันมีสีขาวหลายพี่น้องนี่ มันก็ลักษณะมันก็เบิ่งยากอยู่ ตัวดำก็พ่อ พ่อตัวดำจำบ่ได้คือกัน ขอโทษเด้อ จะได้อัน จำได้นะ เขาก็เขาก็ย่านเนาะเขา ธรรมดา อันตรงนั้นมันก็เริ่มมีไข่แล้วล่ะแต่ว่าแม่เอาบ่ แอวบ่ได้อัน หัวตะไคร่นะพี่น้อง เขาหัวตะไคร่ ตัวนี้คือสิบ่ออกไปดอกเนาะ อันนี้มันอยู่ข้างแท่งพี่น้อง นี่ เอาอันนี้มากันให้นี่ กันไว้เพื่อมันจะได้บ่สว่างเกินไปนะ เออมันก็ต้องการความ เป็นส่วนตัวนะ อืม จริงๆอยากฉีดใส่หางนะ เพราะว่าถ้าฉีดข้างหน้ามัน สีมันก็มีกลิ่นอยู่เด้พี่น้อง อันนี้เขาคือสิบกก เขาคือสิบออกจากนี่ดอกเนาะ มันจะไป ผ้ายางอ้อมเฮียนพี่น้องมานี่ มาตัวนี้บ่อยู่ ยางสิแล้ว บ่อยู่เด้ อุ้ย พึ่งบ่ อยู่ใต้ไอ้เถียงนาพี่น้อง ว่ามันไก่สิแตกหรอติ เบิ่งจากสีไข่นะพี่น้อง สีไข่จะมีความขุ่น มีความขุ่นๆนะ จากจากหน่วยเบิ่งดู อันนี้เขาก็เฮ็ดห้างเองเด้อพี่น้องนี่ อันนี้มันเป็นทางน้ำพี่น้องมันเขาเอิ้นว่าโศกเนาะ น้ำไหลน้ำซ้อนะ ถ้าหน้าฝนนี่ก็บ่ บ่รับประกันเนาะว่ามันจะได้บ่อันนี้ก็ ไข่อยู่บ่มีน้ำมา สิบหก อืมเขาเอาอันนี้มาปกพี่น้องนี่ขนของเขานี่ เขาสลัดออกมานี่ เฮ็ดจังไดคือสลัดได้ก็มาเก่งๆ เอาเดี๋ยวจะไปหา ว่าเป็นหยังเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงค่ำๆจัง มาหาใหม่ ช่วงค่ำๆจังมาหาใหม่ เพราะว่าเฮา เพราะว่าเขาอาจจะออกไปกินหาเนี่ยกินช่วงนี้ก็ เป็น ช่วงกินอาหาร แม่ก็กำลังสิให้ อาหารช่วงบ่ายเนาะ ช่วงแลงเนาะอาหารเย็น อาหารเย็นอาหารเย็นให้ตอน บ่ายสี่บ่ายสามบ่ายสี่ เอ้า อันนี้ก็บ่อยู่พี่น้อง แม่ อันนี้เป็นยังนี่ คือมีเลือด อืม แตกแล้วตัวนี้ โอ้ แตกแล้วพี่น้องบ่น่ารอด ก็แตกแบบนี้ว่าบ่น่ารอดพี่น้อง อันนี้ไข่ไข่ขุ่นแล้วพี่น้องไข่ไข่แบบ เปลือกจะขุ่นแล้วนะ มันมันจะเบิงเบิงได้ มันใกล้ใกล้จะเป็นโต เปลือกไข่มันจะแบบเป็นสีขุ่นๆนะ มันน่าจะเป็นสองตัวนี่ละนี่กันจำบ่ผิดนี่ ตัวเท่านี่ มันสิออกมาเบิ่งส่งนี่แม่นบ่ แม่นบ่ย่างกลับไปแล้วติ อืม เดี๋ยวค่อยจะไป เดี๋ยวค่อยไปฉีดเนาะ ข้างในบ่ทันได้มี ข้างในบ่ทันได้มีเอ่อ บ่ทันได้มีแม่พันธุ์ดอกเนาะ ทันได้มีแม่พันธุ์ไข่ดอก เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน เดี๋ยวความชัวร์ชัวร์ ตอนนี้ก็มีเท่านี้เนาะที่ไข่ ตอนนี้ก็มีเท่านี้แหละ อืม รู้สึกว่ามีไข่มีข้างหนึ่ง ไม่รู้ว่าเป็นของใคร มีอยู่รังหนึ่ง พุ่นพี่น้อง เห็นบ่ นั่นอยู่มุมนั่น เจ็ดเจ็ดไข่ เจ็ดฟอง ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนเดี๋ยว ตอนเย็นค่อยมาจอบเบิ่ง ตอนเย็นเนี่ยแอลตอนมืดตอนค่ำต้องมาจอบเบิ่งอีกที่นึง มัน ช่วงนี้เขาอาจจะออกมาเพื่ออยากกินอาหารนะ เลยจะย่างไปทางพุ่นอีก มันบ่หลายตัวเพราะเขาอัน แตกหลายแล้วเนาะตอนช่วงที่ผ่านมานี่ก็ ตอนเข้าไปในคอกหลายแม่แล้วเนาะ ตอนเข้าคอกอนุบาลนะ ฝั่งนี้ก็ ฝั่งนี้ก็มีอยู่ตัวนี้อันนี้ตัวนี้บ่บ่ค่อยออกมาปานใดดอกนี่ ตัวนี้น่าสิจำง่ายอยู่นี่ อันนี้คิดว่าบ่บ่น่าจะสำเร็จดอกพี่น้องนี่ เพราะว่าเขาออกมาบ่อย เขาออกจากอันนี้มาบ่อย ข้างในมีอยู่ไปข้างในก่อน บนนี้มีบ่ ตรงนั้นมีอยู่พี่น้องนี่บ่รู้ว่าตัวใดเป็นแม่ มันออกไปข้างนอก นะ หรือว่ามันปล่อยทิ้งก็บ่รู้นะ ว่ามันน่าจะเป็นกลุ่มนี่แหละนี่ ตัวใดตัวหนึ่งนั่นนี่ กลุ่มนี่แหละ เดี๋ยวเข้าไปใน คอกก่อน น้ำกระบกคักแล้วฮ้อนหลาย น้ำบกมือละ หลายเติบ จะได้ไปเข้าคิวซื้อน้ำอีกแหละ นี่ตัวนี้มีอยู่แม่นี่ โอ้บ้านได้เอาอัน บ้านได้เอาอันนั้นมาใส่ให้อยู่ อีหยังก็เฟี้ยงเอาเอาแล้วก็จำบ่ได้อยู่ เป็นหยัง อืม เป็นตาย้านแท้เสียงหึมหึมอยู่พี่น้อง ไม้ล่ม งาไม้ล่มแบบว่ามันกำลังจะ มันก็เลยแบบว่าขยับตัวนะพี่น้องห่วย คันแม่นยามมื้อคืนก็ร้อนเติบแล้วพี่น้อง <laughs> ว่ามัน มีคนเฮ็ดใส่ซั่นแล้วนี่ ว้าย นี่มันยังบ่เว้นเนาะ บ่เว้นมันก็เลยบ่ย้านปานใด เฮ้ยหึมหึมสองเที่ยได้ยินบ่พี่น้องมัน มันพี่ใดผู้ใดมาเฮ็ดใส่ ต้นไม้มาเฮ็ดใส่เฮา เอาบัดนี้ก็บ่หลายตัวพี่น้องตอนที่กันนี่กำลังกกกกอยู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็พามาอัปเดตพี่น้อง พามาอัปเดตเฮ็ดเครื่องหมายไว้ก่อน เวลาเราจับเป็ดเราก็จะได้จับบ่ได้จับตัวที่ไข่ไปเนาะ เพราะว่าคันเอาไปแล้วบ่ได้เพราะว่ามันไข่แล้วนะสมมุติเราจับผิดไปแม่นบ่ มันตอนนี้มันไข่อยู่แล้วมันกำลังกก แล้วคันแม่นเอาไป คือจำหน่ายไปแล้ว เป็ดก็บ่ไข่จักเที่ยจั่งซี้นะ ก็มันไข่แล้วเนาะมันก็สิบ่ไข่จักมันก็ต้องรอรอบต่อไปจั่งซี้นะคะ ก็เลยอยากแบบว่า เออเอาให้ให้ชัวร์ๆเนาะอ๋อคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะคะ ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อที่เข้ามารับชมมาติดตาม ที่มากดติดตามให้กดปุ่มติดตามให้นำอันนี้ลูกเป็ด ก็รอกินอาหารสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะค่ะเนาะพ้อกันใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ